ยี่สิบเอ็ด ผลไม้ที่ผู้ป่วยโรคไตและโรคหัวใจต้องรู้จัก ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ผลไม้ ไม่ต้องกังวลนะ คือบ้านเราเนี่ยผลไม้เยอะมาก ไอ้ที่แบบว่ามีโพแทสเซียมสูง ยี่สิบเอ็ด ชนิดเนี่ย โอ้ไม่ต้องกังวลนะ เรายังมีอย่างอื่นทานได้อีกเยอะแยะ อย่างแก้วมังกรเนี่ย เขาบอกว่าโพแทสเซียมสูงนะ เห็นมันเนื้อขาวๆนะแก้วมังกรเนี่ย แต่ปรากฏว่าเม็ดเล็กๆดำๆเนี่ยแหละที่ทำให้โพแทสเซียมสูง มะละกอ มะละกอนี่ก็มะละกอสุกนะ ถ้าเกิดเป็นมะละกอดิบที่เขาทำส้มตำอะไรเงี้ย โพแทสเซียมเขาก็จะต่ำลงไปหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นมะละกอสุกเนี่ย โพแทสเซียมเขาก็จะสูง ผลไม้ที่สามนะคะ คือกล้วย กล้วยนี่ทุกพันธุ์นะ โพแทสเซียมสูงหมดเลย ผลไม้ที่สี่นะคะ ก็คือมะพร้าว จริงๆแล้วมีประโยชน์มากนะ มะพร้าวเนี่ยทั้งเนื้อทั้งน้ำอะไรของเขานะคะ แต่ว่าเขามีโพแทสเซียมสูงแล้วก็น้ำตาลสูงด้วย เนื้อเนี่ยนะ ร้อยกรัมมีโพแทสเซียมตั้ง สามร้อยห้าสิบหก นะคะ น้ำเนี่ยมีโพแทสเซียม สองร้อยห้าสิบ คราวนี้ก็มาถึงมะปราง มะปรางหรือมะยงชิดอะไรเนี่ย พวกเดียวกัน จริงๆแล้วเนี่ยเขามีโพแทสเซียมปานกลางไม่เชิงสูง เพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยนะคะ มันอร่อยไง แล้วเราทานเยอะเกิน เราทานหลายลูก สิบ ลูก ยี่สิบ ลูก อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันอร่อยหวาน มันก็กลับกลายเป็นโพแทสเซียมสูงในกระแสเลือดได้ ผลไม้ที่หกที่แบบว่าให้รู้จักแล้วก็ควรระวังเนี่ยนะคะ ก็คือส้ม ส้มนี่ก็เหมือนกล้วยเลย คือทุกพันธุ์ โพแทสเซียมเขาสูง สูงทุกสายพันธุ์ เว้นส้มเดียวนะ ส้มโอ ตัวที่เจ็ดนะคะ ก็คือมะขาม มะขามนะ ไม่ว่าจะหวานหรือจะเปรี้ยว มะขามนะคะ ก็คือมีโพแทสเซียมสูงนั่นแหละ ตัวที่แปด มะเฟือง โห มะเฟืองนี่นะ ตัวอันตรายมากๆเลย ถ้าเป็นผู้ป่วยโรคไตนะ หรือเป็นโรคหัวใจอยู่เนี่ยให้เลี่ยงเลยนะคะ มะเฟืองเนี่ย ตัวที่เก้านะคะ ก็คือมะม่วงสุก ร้อยกรัมเนี่ย โพแทสเซียมเขา สองร้อยห้าสิบเจ็ด นะ ผลไม้ที่สิบนะ ก็คือฝรั่ง ฝรั่งเนี่ยนะคะ ทานได้นะ จริงๆแล้วฝรั่งเนี่ยแค่ สองสาม ชิ้นคำนะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกอ่ะ เขาก็ยังมีโพแทสเซียมสูงอยู่นะคะ ฝรั่งเนี่ย นานๆทานทีได้ แต่นี่ค่ะ ลำไยเนี่ย ลำไยนี่น้ำตาลสูงมาก โพแทสเซียมเขา ร้อยกรัมเนี่ย สองร้อยหกสิบหก มิลลิกรัมนะ ทุเรียนไม่ว่าพันธุ์ไหนนะ เพราะว่าเขาจะมีโพแทสเซียมสูง ขนุนนี่โพแทสเซียมสูง สองร้อย มิลลิกรัมนะคะ ทานได้บ้าง คำสองคำอะไรอย่างเงี้ย พอได้นะ น้อยหน่านี่ก็โพแทสเซียมเกิน สองร้อย ก็ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ทานเยอะ อะโวคาโดเนี่ยโพแทสเซียมสูงมาก ร้อยกรัมเนี่ยเขามีโพแทสเซียมสูงขนาด สี่ ร้อยแปดสิบห้า แบบสูงน้องๆทุเรียนเลย ลูกพรุนเนี่ยนะคะ ทั้งสดหรือตากแห้งนะคะ อันนี้ก็โพแทสเซียมสูงมากนะ ถ้าตากแห้งเนี่ยโพแทสเซียมยิ่งสูงขึ้นเป็นพันเลยนะ เมลอนแคนตาลูปเนี่ยนะคะ เขาโพแทสเซียมสูงนะ ก็ต้องระวังนะคะ หนึ่งเสี้ยวของเขาเนี่ยนะ ก็สูงถึงเกือบ สามร้อย มิลลิกรัมนะ อินทผลัมเนี่ยโพแทสเซียมสูงมากๆเหมือนกันนะ ร้อยกรัมเนี่ยโพแทสเซียม หกร้อยเก้าสิบหก เกือบ เจ็ดร้อยเนี่ย อีกตัวหนึ่งคือทับทิมนะคะ ทับทิมนี่ก็สูงประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะ กระท้อนนี่ก็โพแทสเซียมสูงนะ ตัวที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเป็นผลไม้อบแห้งเนี่ยเลยโพแทสเซียมจะเข้มข้นขึ้นไปอีก พวกนี้จะมีโพแทสเซียมสูงแบบเกือบพันเหมือนกันนะ ก็สูงมาก เพราะฉะนั้นผลไม้ที่ไปอบแห้งทั้งหลายพวกนี้เนี่ยนะคะ ควรหลีกเลี่ยงเลย ไม่ควรทานเลย อ่า บีก็มีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งด้วย นี่ อันนี้ก็เป็น สารสกัดธรรมชาตินะคะ อันนี้ผลิตที่อเมริกานะ นำเข้าบ้านเรามา สิบหกสิบเจ็ด ปีแล้ว บีก็กินมา สิบห้า ปีแล้วนะคะ สีเขียวนี้ umi นะคะ ก็จะช่วยดูแลไต ฟื้นฟูตับนะ เพิ่มภูมิต้านทาน ส่วนตัวสีเหลือง เอช อาร์ ที เนี่ยนะคะ ก็จะช่วยดูแลเรื่องหัวใจไขมันความดันนะคะถ้าคุณอยากปรึกษานะคะ ก็กด คิว อาร์ Code นี้ หรือโทรศัพท์มาก็ได้นะคะ ยินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย